Action แน่เดี๋ยววันนี้ต้องหาอะไรแปะไม้หน่อยไหม วันนี้ไม้นี่ บ่อแล้วนะบ่ออะไรวะลืมอีกแล้ว
ยางหรือว่าไซ
ท่ายางหรือว่าไซบ่อดิน อืมปลาขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนี่ย
บ่อขนาดปานกลาง
บ่อขนาดปานกลางประมาณร้อยไร่ร้อยไร่ เป็น จี พี เอส ก็บอกว่าอันนี้ เก้าสิบไร่ ฝั่งนู้นหน้ากางเต็นท์มากเดี๋ยวต้องมาโดนใหม่ เดี๋ยวนี้ ลองลองก่อนซ้อมๆอืม นี่ลอกอเมซอนมานะ เหยื่อ วันนี้ปั่นเหยื่อมาจากบ้านเลย ไม่ผสมหน้างานนะ มาลองดู เดี๋ยว
ท็อปเล็กไปหน่อย
ท็อปเลยก่อนนะ ออฟโอลิแฟนได้อยู่
คือมีผ้ามาเนี่ยขึ้นต่อนี่นะ บังแดด
เดี๋ยว ไปลงเบ็ดกันก่อน จะว่ากัน หมายดีครับ มีทุกปลา อืม ไงครับสบายไหมครับ
สบาย
ขี้แตกครับ
สบาย
เดี๋ยวหาที่
โอ้แสดงว่ามันมันอ้อมไปนู่นด้วย
ล็อกกล้องเนี่ย อืม เดี๋ยว ประกอบเบ็ดกัน เอาแล้วครับ เริ่มส่งเหยื่อลงน้ำ
คันเยอะแยะใส่หวานรออีกไม่หมด
ดูดิปลาอะไรมันจะมาเยอะครับ นี่ครับ โกกุ้ง
โกเลียว
โกเหลียวต้มซุป
โกเลียวตัวจริง
พี่บอยเลยโกเหลียวต้มซุปแหกลุ่มแม่น้ำท่าจีนมา กูขำอีก
ยักษ์หมด อ่อยไม่อ่อย ไม้แรกต้องอ่อยนะ
นี่ของเราลด ขนาดเหลือแค่นี้พอ รุ่นประหยัดเหยื่อ เดี๋ยวนี้เหลือแค่นี้แล้ว
เล็กสุดแล้วนะเยอะ
เมื่อก่อนเจ็ดเซนเดี๋ยวนี้เหลือสี่เซนพอ เล็ก น่ารักน่ารัก ตื้นนะ เหยื่อเลยถ้าก้อนลูกมะนาว
รอปลาแม่น้ำมาว่ายผ่าน
นี่ที่เหยื่อก้อนแค่นี้พอ จิ๋วๆ
วอง
ทำไมแค่นั้น
จะมาปิดเบรกหน้าเฉยเลย
นู่น
เฮ้ยต่อดีเลยนะต้นไม้
นี่แหละเราชอบต่อ
นี่แค่นี้แหละนี่คันน้อย วันนี้ต้องตกปลา ครับ
ร้อยนี่ไงสายเดียวอ่ะ เนี่ยลูกกระคบ กี้บอกป้าบอกแล้วยี่สิบบาทเองกล้วยกล้วย
อุ้ยดิ
กล้วยดิบเฮ้ยหน้ารถก็มีอยู่ไหมเลย ดิบอีก
ผู้หญิงเลยวะ
ผู้หญิง
ที่โทรไปเนี่ย
ผู้ชาย
ของบ่อเนี่ยนะ
เออ ใส่เมื่อคืนจะ ดื่มหนักไปหน่อย
ลำ ปลาหัวไอ้แดงดู รำมันเป็นต้นอาหารอยู่เลย ต้นตำรับอะเออเห็นอะไรก็ต้องรำข้าวอย่างเดียว ส่วนผสมมากที่สุด
หมูยังไม่กินลำเอ๊ะขึ้นสองทีแล้วเว้ย รูเนี่ย กุ้งสดเลยอัดใช่ไหม
ก็ตะคัดไง หาลูกปลา
คุ้งน้ำ นู้นน้ำออกรูนู้น น้ำออกรูนู้น
มานี่ช่องนี้ ระหว่างมันออกมาช่อง ข้างหน้านี่ไม่ตีเลย
เราแรง สายหวานแล้วมันแรง
ให้เต็มหม้อ
เอ้า
ว่าว่าในตำนาน
ว่าในตำนาน ยังอยู่ดี
เสียงก็ไม่มี
กระดิ่งมี
รวมไงวะ
ต้องกระดิ่งกิ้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 ง
โอ้โห นี่กุ้งเหรอเนี่ย
อะไร
ว่า ตำนานใครว่าว่าได้เลย
โอ้ล็อกสีทองเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ใครวะ
ให้ออฟไป อยู่ที่บ้านเดียว
อะไรวะ
พระเอกอะไร
เออ อันนี้ไม่ออฟ โอ้ย
เราท่องไปล่องมา
ไม่จมน้ำ ชายป่าชายดง
ตัวเฮ่กูเลยไปไหนเลยวะ ตัวไอ้เฮ่
นอนไอ้เฮ่มีทั่วราชนะครับ
ฮะ
ไอ้เฮ่นี่มีทั่วราชอาณาจักรเลย
อืม
ไปไหนก็มี
นี่ไงเขาหยิบขวดน้ำใส่หลอดทิ้งป่องทิ้งป่อง
ทุกอย่าง โอ้มีอยู่คันเดียวนี้ รวมมันทั้งหมดเลย
ไปบอกกลางแล้ว
เราจะส่งไปข้างกอไผ่
เหี้ยน้ำมันวนมาทางนี้วะ แสดงว่าตรงนั้นต้องเป็นร่องนะ
นี่ร่องน้ำที่อยู่ของไม้ไม้อะไร ม้วนมา
เกี่ยวจริงเกี่ยวจังในมือกูเนี่ย
อ๋อหน้านู้นน่าจะเงียบเพราะว่าน้ำมันไม่เข้าไป
อืม เอ็ดปลามันอยู่ดี ใช่ป่ะ
นู้นอ่ะ เพราะมันเป็นคันขวางอยู่ตรงนั้น
อ๋อน้ำมันวนมาตรงนี้ แม่น้ำอะไรครับ
นั่นแหละ
ไปหาสวัสดิ์น้ำเยี่ยอะไรดู ว่าต้องตีจริงๆเลย
เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งคัน แดกหมูอ่ะ หมูว่างไว้ หมูย่างข้าวเหนียว สี่คันก่อน ลองเชิง
เจอกับสายหวานหน่อยสิครับ บอกสว่าเอาไปแดกนะ
ไปอัดแม่งมันถึงโน่น ไอ้เหี้ยถอยหลัง
ขวาวุ่นนะทีนี้
โอ้ หัวปัด
โดด น่ากลัว
ไปวะ
ผม
ไหนวะ
เรือมาทำผลิตกันยาวๆ แค่นั้นจบ โอ้โหเหี้ยไม่ลากเดียว
อุ้ย
ลุง
ลองถ่ายทันไหมวันเนี้ย อุ้ยมันแบนอย่างเงี้ย
กินไก่เลย
ไกล มาแล้ว
มาแล้วครับเอาไหมโอ้โหเอาสวิงออกวันทีเดียว
มาแล้วยี่ตกขาว
โอ้ย ตายแล้วตายตายตายกดกล้องทันไหมครับ โอ้ทันด้วยครับ แต่ปลาเนี่ย
ไม่เอากล้องวงจรปิดมา
นี่ไงกล้องวงจรปิดตั้งอยู่เนี่ย
กดไว้ตลอดไม่ได้ทาง
นะ gripper ไปไหนวะ
ทางสิ ทางอีก
ไหนมีใช่ไหมวะกิโลลงคู่กัน
ลงยูทูบ ทิ้งที่ไหนแล้วไม่รู้
นั่นไง โอ้ย เต็มเขี้ยว
นั่นไง gripper ตัวนั้นไง
เต็มเต็มกราฟเลยเว้ย
เปอร์ใหญ่ตะเหลียวมีกี่ครั้ง สองโล
โอ้ยดู ปากเขี้ยอะไรเนี่ย ปากเขาเป็นมีหนวดด้วย
เออ เตรียมถ่ายรูปแล้ว
นี่ครับ มาแล้วครับปลาพรม
นี่ฮะ ข้างกิโล
ได้ต้องได้ระยะสองเมตร
อ๋อได้บุคคลนะ
โอ้ไม่ไหวเว้ยดำปึ๊ดเลย
นะ
คนดำปึ๊ดเลย
ธรรมดาครับพอ
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่เว้ย
มันใหญ่สวยด้วย
ไม่ได้
นี่ครับ มาแล้วครับ ได้เรื่องอยู่นะ สำล่าครับ
หน้ามันมืด
หน้ามันมืด
กดเบ็ดก่อนใส่แว่น
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าว
หนึ่ง
เทปคนทำ
หนึ่ง ลองนี้ รสชาติจะเป็นยังไง อ้วนดีวะ อ้วนปักเลย ผมอ้วนดีวะ เอาแก <laughs> กินกันไหนวะ ที่มันทุบอยู่เลย
ไม่แรงเลยเว้ย
ตัดดูเลย
เราตีไข่แตกนะครับ
เล่นถ่ายดู
ได้ได้
ฮ่า
กล้องใหม่มันดีอย่างนี้นี่เองครับ
ไอ้เหี้ยเทียบกับไอโฟนหกไอ้เหี้ยดูใกล้ๆ
คนละเมืองเลย
ส่งไปเรื่อยเล่นใน อ๋อส่งให้ไลน์ได้ดีกว่า ใช่ปะ
ส่งในไลน์
ในไลน์ ในไลน์ภาพมันชัด
อ๋อ โพสเนี่ย
ฮะ
โพสเดี๋ยวข้างบ้านสงสัย ไอ้ฮาซานสหรัฐเขาสั่งฟ้องไอโฟน
โอ้ ฟ้องตั้งนานนะมั้ง
เออ ว่ากีดกันทางไอ้นี่ทางเทคโนโลยี อืม
ที่กันอะไรเขาก็ไม่เขาทำของเขาเองเขาใช้เขาเอง
เออ บอกไอ้ที่ของใครใครก็คิดเอาดิ เว้ยแรกเว้ย จะลุกอีกแล้ว
ชอบใช้เป็นเด็ก ตอบตุ๊บตุ๊บ
อืม
อร่อยอ่ะเครื่องผมเนี่ย
โอ้ยนู่น ขึ้นหน้าปะคุณนั่นเลย
เออ
โอ้
อะไรเนี่ยขึ้น
ผิดแล้วลุกลุกแล้ว
ที่แม่เลยติดอยู่นะดึกดึกดึกกินแล้วแล้ว ขั้นนั้นแหละ นะ กลางเขาอยู่ เขาได้
เหมือนที่นู่นเราก็ได้ตอนบ่ายเนาะ
ไม่ได้ซื้อน้ำคน
ปวดมากเลย
ถูกป่ะ
ตัวแค่นี้
โอ้ฟังกันดูก็ตัวนี้
โอ้ย เราก็นึกว่าปลาใหญ่กระดุกกระดุกกระดุก เอาตัวแค่นี้ เดี๋ยวจับเกี่ยวทำลูกเหยื่อซะ
เฮ้ยอ่านี่ไงไข่นกว่าอย่าถ้าแวะมาบินอยู่
เนี่ย
ลุ้นตั้งนาน
มีใบ
เดี๋ยว ไปไม่หยุดเลยเว้ย เว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามา
โอ้คันอย่างนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว คิดเบรกก่อน
เดี๋ยว
ได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีนะ อืม อืมหยุด แล้ว โหไม่ได้แดก ไปไหนแล้ว หวยไอ้ โดนโจรภาพไปแดก
ปล่อยเลย ไม่ตึงนะ ไปเอาอะไรมาเล็กมัน พันกูมาด้วย พันกูก็มีลูกปลาอยู่
เสร็จ
ไม่เก็บมาด้วยโยนไปต้องพันอันนี้
แล้ว
ขาดเลย
อาตลิง โจร
เย็นแล้วแดดร่มลมตก ห้าโมง ครึ่ง หาบรรยากาศนั่งเฝ้าเบ็ดกัน เออ
เหมือนเด็ก เรียนนี่มันเล่นใกล้
นี่ไง เรียนเจริญสุขเนี่ย เขาจัดสงกรานต์กัน ใช่ป่ะ
เออเมื่อวาน
เออ
หายเด็กมันสาย
ใจมันบอกอยู่
ชุดแชงเสยเสยแสกแซงกันนะเนี่ย
เด็กกู
มันอ่ะ เออ เป็นเหยื่ออีกสักรอบ
ถ้าไม่ดี ลมมาอีกแล้ว คันอยู่นะเนี่ย ใกล้จะมืดแล้ว วันนี้หนึ่งแต้มนะ <laughs> เป็น ปลาพรมตัวใหญ่ใหญ่ สองโลเนี่ย ตัวนี้สองโล ลิ้นตกน้ำแล้ว <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรกินครับตัวนี้
ไหนอะทำลาบมันตะเหลียวยังไม่กลับเลยเหรอ
ว่าทอด ทอดลุยสวนนี่มั้ง กับปลืน กับพรุ่งนี้เว้ย พรุ่งนี้ครับโต๊ะจีนครับทำอะไรกินดีครับ
กับนี้ยังไม่ได้กินอะไร
ทำเลยหั่นทอดลุยสวน
ปลืนนี่
คืนนี้กายกลับก็มืด
โอ้ยคืนนี้จะทันบ้าน
นึ่งเลย
ก่อไฟได้ปะย่าง
นึ่ง
ย่างแม่งเนี้ย เดินล่อน ตั้งกล้องไว้ในป่า มีตัวอะไรมาลาก เออ ชีวิตวันนี้